สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยจะมารีวิวห้องครัวให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ ทำบ้านเสร็จยังไม่ได้รีวิวให้ ห้องครัวให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ห้องครัวในฉบับของย่าหน่อยนะคะ เอฟ ซี จะเห็นหน้าไม่เห็นหน้าบ้างเนาะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้วันนี้อากาศเย็นนะคะ ก็เลย ผ้าพันคอไว้ จะได้อุ่นเนาะ มันเริ่มอากาศ อากาศก็เย็นแล้ว เย็นเย็นร้อนๆนะคะ บรรยากาศห้องครัวย่าหน่อยก็อยู่แบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีเขียงเล็กๆนิดเดียว วันนี้ทำป่นนะคะ ทำป่นก็มีหอม ซอยหอมไปแล้วนี่ ก็จะเอาไปให้ปู่สำทาน กับส้มผักนะคะ กับส้มผัก กับส้มผัก ป่นไปแล้วนะคะ เริ่มจะเอาไปกิน กินสองคน วันนี้อาหารง่ายๆนะคะ เอฟ ซี ป่นปลา นี่มาจากนาเนี่ย เอามาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ป่นปลา เห็นไหมคะ เอฟ ซี ป่นปลา แล้วก็รีวิวครัวให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ง่ายๆนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าย่าหน่อยเป็นคนง่ายๆ ถ้วยก็จะใช้ไม่กี่ใบเองนะคะ โอ้ยไม่เห็นหน้าเลยนี่ ขออนุญาตนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ก็จะมี พริกป่นใส่ครัวข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าสามปีแล้วนะคะ นี่ปลาร้านี่ทำเอง ย่าหน่อยทำเอง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้มไว้ เพื่อมาใส่อาหารการกิน แล้วก็พริกแห้ง ของจำเป็นขาดไม่ได้นะคะ เอฟ ซี พริกแห้งนี้ก็จะมาจากสวนเองปลูกเองแล้วก็ตากไว้ทีละ สิบลูกยี่สิบลูกแห้งแล้วก็มาใส่กระปุกไว้ แล้วก็จะมีหม้อกาแฟ ต้มน้ำ ไว้ชงกาแฟตอนเช้านะคะ เอฟ ซี แล้วก็หม้อหุงข้าว มีเตาแก๊สก็ให้อำนวยความสะดวกนะคะ เอฟ ซี นี่ ย่าหน่อยก็จะ รีวิวให้ดู เตาเตาแก๊สเวลาฉุกเฉินมาก็จะได้ ทำกับข้าวง่ายสะดวกสบาย นะคะ เอฟ ซี เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ถ้วยก็มีไม่กี่ใบเอง ถ้วยนี้ก็ย่าหน่อยก็จะใช้ไม่กี่ใบเองนะคะ เอฟ ซี มีสองสามใบ ไม่ใช้เยอะถ้าใช้เยอะมันขี้เกียจล้างเนาะ ใช้ไม่กี่ใบเอง ย่าหน่อย เป็นคนสมถะใช้ ของง่ายๆนะคะ เอฟ ซี นี่ก็จะมีปลาแห้งนะคะนี่ปลาแห้งทำเองจากที่นา ตากแห้งไว้แล้วก็แพ็คใส่ถุงไว้เวลาอยากกินก็มาทอด กินทีละสองสามตัว เพราะว่าลูกๆก็เขาก็ไม่ชอบมีแต่แม่นี่ขาดขาดไม่ได้คือปลาแห้ง เวลานึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเวลานึ่งข้าวเหนียวร้อนๆก็จะ ไปทอดกินนะคะ ก็จะพาดู ห้องนะคะนี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ยังไม่ได้ล้างเลย นะอ่างล้างถ้วย นี่คืออาหารเสริม คืออาหารเสริมนะคะ เอฟ ซี นี่คืออาหารเสริม ของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่า มีทุกยี่ห้อนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่ก็จะอาหารเสริมคุณปู่ นี่ก็ ขาดไม่ได้คือปลาร้า กับกล้องก่อนนะคะ นี่คือปลาร้า ขาดไม่ได้ เตาแก๊สนะคะ เอฟ ซี ยะครัวย่าหน่อยก็จะประมาณนี้นะคะ กันอยู่กันง่ายๆ เออ สิ่งของก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายหรอก มีแต่พอ พอได้จับได้บายนิดๆหน่อยๆ ก็ รีวิวให้ดูในลักษณะคนอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า ย่าหน่อยก็ ไม่หรูหรา เออ นี่ป่น เดี๋ยวก็จะไปทานแล้วนะคะ เอฟ ซี วันนี้ มารีวิวให้ดู ว่า เป็นยังไง ทางนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ มีตู้เย็น ตู้เย็น ตู้ นี่ก็ตู้ ของเก็บมาล็อกจอกแก๊กอะไร ของใช้ครอบครัวเรานี่แหละ นี่ตู้ นี่ตู้เย็น ตู้เย็นย่าหน่อยจะเปิดให้ดูนะ ไม่มีของกินนะคะ เอฟ ซี มีแต่มะกอกนะนี่เก็บมาที่นานี่เอามาแพ็ค เอามาแพ็คแข็งไว้นี่ มีแต่ถุงมะกอกนะนี่ ปู่สำเก็บมา ได้กินทั้งปีนะคะนี่ เวลา หน้าหน้ามะกอกมันไม่มีก็แจกพี่แจกน้องกินญาติญาติกัน เดี๋ยวนะคะ นี่มะกอกเห็นไหมคะมะกอก มีเยอะนะคะ ปู่สำเก็บมาแพ็คไว้กินตลอดปีนะคะนี่ เอฟ ซี ก็ ห้องย่าหน่อยก็จะมีประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี เอ่อ กว้างโล่ง โล่งดีนะคะ นี่ เป็น เราเราไม่เราไม่แอมทึบเราเราเฮ็ดทำเป็นช่องเอ่อ เอ่อไม้ ไม้เชอร่าไม้อะไรนี่ไม้เขาเรียกไม้อะไรเชอร่า นี่เป็นริ้วๆริ้วๆมันก็จะสว่างดี นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ นี่เตาแก๊ส ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวย่าหน่อยจะไปรีวิวห้องโถงให้ดูนะคะคลิปหน้าคลิปนี้ขอขอขอดูขอให้ดูไอ ห้องครัวพอคร่าวๆก่อนนะคะ ภาพอาจจะไม่สว่างเท่าไหร่ ขออภัยนะคะ เอฟ ซี นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นซิ่งตู้ซิ่งนะคะนี่ ตู้ซิ่ง ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ ถ่ายถ่ายห้องครัวให้ดู ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี เพราะว่า อยากให้รู้ว่าการย่าหน่อยอยู่ไม่ได้หรูหราอะไร เพราะว่าอยู่แบบ ง่ายๆ กินง่ายๆ สบายๆ เอ่อ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตมือเดียว เดี๋ยวลาใหม่ก่อนค่ะ ขออนุญาตนะคะ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ คลิปหน้าจะรีวิวห้องโถงให้ดู เพราะว่า ดูไปวันละเล็กละน้อยเนาะ ตั้งแต่สร้างบ้านมานี่ ยังไม่ได้รีวิวให้ เอฟ ซี ดูว่าอยู่ยังไงกินยังไงเนาะ เพราะว่าย่าหน่อยก็ไม่ค่อยมีเวลานะช่วงนี้ก็เริ่มมีเวลาแล้ว เพราะว่า เอ่อ จะได้เริ่มทำคลิปให้ดูเล็กๆน้อยๆเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเนาะ เพราะว่า เอ่อ ให้ดูเบื้องหน้าเบื้องหลังของ ย่าหน่อย ว่าอยู่ยังไงกินยังไง บ้านหลังนี้ ก็ยังไม่ได้เล่าเนาะ จะเล่า จะเล่าต่ออีกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เอ่อ รวมงบประมาณเรียบร้อยแล้ว ประมาณหกแสนห้านะคะ บ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อย ประเมินราคาให้ฟังนะคะ แต่ไม่ได้เอาบิลมาให้ดู แต่ว่า ก็ ก็ไล่ๆดูแล้วมันหมดประมาณหกแสนห้า ถ้าไปจ้างเขาทำนี่ก็ ถ้าไปจ้างเหมานี่ก็จะประมาณเก้าแสนนะคะ เอฟ ซี หลังประมาณนี้ตามที่เช็คดู ของเพื่อนบ้านเขาประมาณเก้าแสนนะคะ ตั้งแต่บ้านนะ ไม่ได้ ไม่ได้ไล่ทั้งดินนะคะ นี่ไล่ ไล่ดูแล้วมันหกแสนห้านี่แหละ ไม่ขาดไม่เกินประมาณนี้นะคะ ก็พอดีอยู่ หลังเล็กๆ ไม่หรูหราแต่ว่ามันก็สะดวกสบายสำหรับคนแก่ อนาคต ไม่เกินสองสามปีเราก็ไปยากมายากมันก็ ห้องน้ำก็จะสะดวกสบายนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ ลงแล้วลงอีกนะคะ ลาแล้วลาอีก เพราะว่าห้องโถงวันใหม่ก็จะรีวิวให้ดูห้องเสื้อผ้าอีก เอ่อ เอฟ ซี ที่รักย่าหน่อยก็ให้ติดตามหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ลาอีกทีนะคะ